สวัสดีครับ วันนี้ทีม Happy Con นะครับ กลับมาดูงานที่ นครปฐมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรามาดูการติดตั้งเรื่องของ โครงหลังคา แล้วก็ผนัง นะครับ ตอนนี้งานคืบไปมากเลยครับ เกือบ 80% แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างติด ทำผนังเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ 100% เพราะว่ามีบางส่วนที่ต้องก่อปูนเพื่อทำห้องน้ำนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เทชั้นลอยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในกันสาดนะครับ กันสาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเก็บรายละเอียดของงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ เรื่องงานของ หน้าต่างนะฮะ งานเก็บงานสีงานปูนนะครับ มาดูข้างในกันนะฮะ <coughs> ก่อปูนสูงขึ้น1 เมตรนะครับ โครงหลังคาเป็นบีม ชั้นลอย เทพื้นเมื่อคืนนะครับ ตัวด้านใน ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ครับให้ดูภาพรวมนะฮะ <coughs> บันได ประกอบที่โรงงานนะฮะ มาติดตั้งหน้างานนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเพิ่งเทไปเมื่อคืนนี้เอง ให้ดูบันได นี่ครับ ประกอบมาเป๊ะเลย สวยงาม ครับ ช่างกำลังเก็บความเรียบร้อยนะฮะ ครับขึ้นมาชั้น2ชั้น2นี้ก็6 คูณ 18นะฮะ ยาวตามอาคาร เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีราวกันตกนะฮะ ติดยาวเลย โครงหลังคาด้านบน ตรงนี้ใส่แผ่นโปร่งแสงนิดนึงนะฮะ เพื่อความสว่างของอาคาร หลังคาเป็นแบบคลิปล็อกนะครับ ไม่มีการยิงสกรูลงบนแผ่นนะฮะ รับการรั่ว3 ปีเลยนะครับ ฉนวน 5 มิลนะครับ PE โอเค บันไดติดราวต่อครับ พาลงข้างล่างต่อ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันศาสตร์ข้างนอกฮะดูรอบอาคารนิดนึง ครับอันนี้ห้องน้ำนะฮะ กำลังรอ แผ่นสำเร็จอยู่นะฮะมากั้นเป็นห้องน้ำ โอเค นะครับ เราไปดูภาพรวมกันนะฮะของโกดังหลังนี้นะฮะ จริงๆแล้วลูกค้าทำเป็นโรงงานนะฮะโรงงานกาแฟขนาดเล็กนะฮะ ถนนลูกค้าเกือบเสร็จละ วางถังวางท่อ ครับ โอเค ครับภาพรวมฮะ ออกมาต้องสวยแน่เลยครับ ก็เหลือพวกแฟลชชิ่งนะฮะปิดขอบ เก็บงานดีเทลนะฮะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ้า เก็บงานส่งงานเราจะมาพบกันอีกครั้งนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0864616644 ผมทิมครับ วันนี้ขอจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ